คราวนี้อีกด้านหนึ่งมาดูโครงการดีๆนะครับที่เครือข่ายพันธมิตรหลายๆคนก็ร่วมใจกันนะครับทำโครงการดีๆขึ้นมาที่ชื่อว่าครัวปันอิ่มนำอาหารไปแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนจากการระบาดของโควิด -19 ก่อนหน้านี้อย่างล่าสุดลงไปในพื้นที่เขตราชเทวีนะครับซึ่งจิตอาสาทุกคนต้องการจะสร้างกำลังใจและทำให้หลายๆคนสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณพัฒนันช่างคิดครับ
ชันชัยนพรัตน์ประธานชุมชนซอยแดงบุหงาเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครนำทีมชาวบ้านในชุมชนละแวกใกล้เคียงร่วมกันแจกอาหารจากโครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด-19 ให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิดชาวบ้านที่ตกงานไม่มีรายได้ในช่วงโควิด-19 ชาวบ้านบางส่วนที่ไม่สามารถออกมารับอาหารได้เช่นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยติดเชื้อที่รักษาตัวที่บ้านกลุ่มเสี่ยงสูงที่ต้องกักตัวก็จะมีเยาวชนในพื้นที่อาสานำอาหารไปส่งให้ถึงบ้านให้ได้อิ่มท้อง โดยชันชัยยังได้นำอาหารจากโครงการครัวปันอิ่มบรรทุกใส่รถมอเตอร์ไซคันนี้ไปให้กับชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนใกล้เคียงอีกด้วย
คือครัวปันอิ่มเป็นโครงการที่ดีมากเลยครับเพราะว่าชุมชนหลายชุมชนอ่ะเขาต้องการมีผู้ป่วยติดเตียงมีผู้สูงอายุแล้วมีคนพิการเนี่ย แล้วมีครัวปันอิ่มมาเนี่ยโครงการนี้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านที่เดือดร้อนมากเลยครับคือชุมที่เราไปจัดสรรให้ชุมชนเบตรัตเนี่ยคือเขาไม่มีใครไปเหลียวแลเขาแต่นี่คนตกงานเยอะนี้เรามีพรรคพวกอยู่ตรงนั้นเขาก็มาหาเรามาคุยกับเราแล้วบอกงั้นเดี๋ยวเราให้100 กล่องละกันช่วยเหลือกันแต่ของตรงนั้นจะได้วันเว้นวัน วันขี้วันคู่วันคู่เราก็ให้วัดมะกอกวันขี้ให้เพตรัต
นอกจากนี้ยังมีตัวแทนชุมชนใกล้เคียงมารับอาหารไปแจกให้กับชาวบ้านในชุมชนของตัวเองโดยต่างบอกว่าอาหารจากโครงการครัวปันอิ่มได้ทำให้พวกเขาได้อิ่มท้องในแต่ละวัน
จากที่ได้รับอาหารจากครัวปันอิ่มไปนะคะ มันสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนนะคะให้กับคนในชุมชนได้ซึ่งณขณะนี้คนในชุมชนเนี่ยตกงานนะคะขาดรายได้ นะคะอย่างพวกขับแท็กซี่สำล้ออย่างเงี้ยก็หาเงินไม่ได้จากผู้โดยสารไม่ค่อยมีผู้โดยสารขึ้นรถ นะคะแล้วส่วนแม่ค้าที่ขายของอะไรพวกนี้ค่ะก็จะขายของได้แบบได้ไม่ดีเท่าที่ควรเขาก็ดีใจนะคะชาวชุมชนเขาก็ดีใจเขาก็ฝากขอบคุณมาด้วยนะคะว่า ขอบคุณของครัวปันอิ่มที่ได้นำอาหารกล่องเนี่ยมาแจกจ่ายให้เขา นะคะเขาได้กินได้รับประทานทุกวันเลยนะคะมันช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเขาซึ่งในครอบครัวบางครอบครัวเนี่ย มีลูกหลานเด็กเล็กหลายคนอย่างเงี้ยค่ะ
อาหารจากโครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด-19 จำนวน 1,000 กล่องในแต่ละวัน จะถูกจัดสรรกระจายไปยังชุมชนในเขตราชเทวี เช่นชุมชนเพชรบุรีซอย 7 ชุมชนโค้งรถไฟยมราช ชุมชนหลังกรมทางหลวง ชุมชนซอยสวนเงิน ชุมชนหน้าวัดมะกอก ชุมชนเพตารัตน์ ชุมชนมั่นศิลป์ ชุมชนซอยแดงบูงา โดยจะหมุนเวียนส่งอาหารให้ถึงมือชาวบ้านได้อิ่มท้องในช่วงโควิด-19 พัสนันช่างคิดสำนักข่าว TNN รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ รอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับ ใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆ อีกหนึ่งช่องทางครับ ที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับนอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้ เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ